อ๋อสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Don't Starve Summer Life ซาก็ เอ่อ เนื่องจากเราเห็น เอ่อ ภาคเสริมของ Don't Starve นะ ที่เราบอกกันไว้เมื่อ part แรกนะ เราจะมาซื้อกันนะฮะ ตังแม่งเสือกพอด้วยไง ตังเสือกเหลือพอด้วย เออ แล้วคือแบบ มันอดใจไม่ไหวอ่ะ คือเราต้องซื้อแล้วแหละ โอ้โห โอเค ซื้อให้ตัวเองดิ ใครจะส่งของขวัญให้ใครวะ ไม่มีเพื่อนนะฮะ ก็สามารถแอดมาได้นะ ซื้อเลย อุ้ยกดแล้วกำลังดำเนินดำเนินการ โอเค ขั้นตอนมันเยอะจังวะ สั่งซื้อเลย โอ้ย ต้องยอมรับก่อน โอเค สั่งซื้อเลย อ้าวดีใจ โอเค ขอบคุณครับที่รับชมนะ